ตายค่ะ มีเหมือนกันเลยอะค่ะ มื้อเย็นพร้อมแล้วค่ะ คุณอลินเพื่อนที่โรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณทศ
คุณอลินผ่านมาแถวนี้นะคะก็เลยชวนกินข้าวด้วยกัน ไม่ได้บอกคุณคงไม่โกรธนะคะ
เห็นพี่นาฏคุยว่า น้ำพริกมะขามเปียกมัดใจคุณทศได้ ลินก็เลยจะมาขอเคล็ดลับนะคะ เผื่อจะมัดใจแฟนลินได้
แล้วได้เคล็ดลับที่ว่าไหมครับ
คุณเห็นฉันเป็นคนขี้หวงขนาดนั้นเลยเหรอคะ มากกว่าเคล็ดลับการตำน้ำพริก ฉันก็ให้ได้ค่ะ
คุณทศนี่ โชคดีจังเลยนะคะ ที่มีภรรยาใจกว้างแบบพี่นาฏ
กินข้าวกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ ลินยังไม่ได้เอาของของลินขึ้นโต๊ะเลย ลินไม่ได้มามือเปล่านะคะ
ตายค่ะ มีเหมือนกันเลยอะค่ะ
น่าเสียดายนะคะ ที่ขาดตัว B ไป
N A B ยังขาดตัวอักษรตัวไหนอีกไหมคะ
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง MONO29